สวัสดีค่ะ เมย์ เทเลอร์ค่ะสำหรับวันนี้มันก็แนะนำธุรกิจ สอง ธุรกิจออนไลน์ที่ทำเงินในช่วง คิว โฟร์ คิว โฟร์ ก็คือ Quarter โฟร์ ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาซึ่งเป็นช่วงไหนที่ทำเงินได้มากที่สุดในรอบปีโดยเฉพาะธุรกิจ e-commerce ขายสินค้า แต่ว่าธุรกิจแนะนำในวันนี้ซึ่งมีทั้งหมด สอง ธุรกิจด้วยกันก็ไม่ต้องลงทุนนะเลย ไม่ต้องเสียค่าสมัครขาย ไม่ต้องลงทุนเรื่องของสินค้า ไม่ต้องให้ support ลูกค้าค่ะ เพราะเป็น passive income จริงๆ ก็คือลงแรงครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ระยะยาว ซึ่งก่อนที่จะอธิบายถึงธุรกิจทั้งสองโมเดลก็อธิบายเรื่องของ พี โอ ดี the ที่ the print on demand model ก็คือ พี โอ ดี ก็คือสินค้า print on demand ธุรกิจ print on demand นั่นเอง เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้านี้ลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้า สมมติว่าสั่งซื้อเสื้อยืดหรือว่า planner เขาคลิกสั่งซื้อสินค้าเสร็จแล้วทาง supplier เนี่ยก็จะผลิตสินค้าในที่นี้ก็ธุรกิจแนะนำก็คือเป็น Amazon แล้วก็ Redbubble ทาง Amazon ก็ Redbubble เนี่ยผลิตสินค้าให้กับลูกค้าแล้วก็ส่งของแล้วก็เอา artwork ที่คุณอัปโหลดเนี่ยงานศิลปะที่คุณอัปโหลดเนี่ยผลิต ก็คือเอาทาง artwork เนี่ยไปไปผลิตสินค้าพวก physical products นั่นเองแล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้า ทางจึงว่าเป็น self publisher ทางเราเนี่ยหรือว่าเป็นนักออกแบบเนี่ยก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือออกแบบออกแบบลวดลายสวยงามเพื่อทาง Amazon แล้วทาง Redbubble จะได้ผลิตสินค้าให้กับลูกค้า ทีนี้ก็เป็น win-win ทั้งสองฝ่ายทั้งในฐานะที่เป็นนักนักนักเขาเรียกว่าอะไรเป็น self publisher เป็นผู้ออกแบบพวกสมุดโน้ต planner แล้วก็เป็นพวกแบบผลิตสินค้า physical products ที่มีร้อยกว่าสินค้าที่ทาง Redbubble เนี่ยก็เราไม่ที่ออกแบบสินค้าแล้วก็ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้น ทางผู้ผลิตทาง supplier ทาง Amazon Redbubble ก็ไม่จำเป็นจะต้องสต็อกสินค้า ก็เมื่อผลิตสินค้าก็ต่อเมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเท่านั้นก็ถึงจะผลิตสินค้าค่ะแล้วก็ทาง supplier ก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตสินค้าส่งสินค้าลูกค้าแล้วก็ช่วยตอบคำถามลูกค้าค่ะ ก็เป็นธุรกิจโมเดลที่ตัวเองชื่นชอบมาก ๆ เลย เข้าไปดูอย่างที่แนะนำก็คือธุรกิจที่แนะนำวันนี้ก็คือธุรกิจ low content publishing หรือว่าธุรกิจขาย planners logbook พวก activity books พวกระบายสี coloring books ประมาณนี้ ทีนี้ตัวอย่างให้ก็คือ Golden Retriever Gifts for Women เพราะว่าของเรานี่จะทำขายช่วงคริสต์มาสทีนี้มีสองมีสองเทคนิคสองเคล็ดลับที่แนะนำก็คือเคล็ดลับแรกเคล็ดลับแรกก็คือทำสินค้าที่ขายเฉพาะช่วงคริสต์มาส อันนี้ค่ะจะบอก Golden Retriever Christmas Gifts for Women ก็เป็นเจาะจงว่าขายช่วงคริสต์มาส แบบที่สองก็คือที่สามารถขายในช่วงคริสต์มาสได้ด้วย แล้วก็ขายตลอดปีได้ด้วย เพราะว่าถ้าคุณทำสินค้าขายเฉพาะช่วงคริสต์มาสก็อาจจะได้แบบยอดขายเยอะใช่ไหมเมื่อเมื่อผ่านพ้นช่วงคริสต์มาสไปแล้วก็ยอดขายจะลดลงก็แนะนำให้ทำทั้งสองแบบเขาอาจจะทำแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขายได้ตลอดปี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คริสต์มาสหรือว่าจะทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำช่วงคริสต์มาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำที่แบบขายได้ตลอดปี นี่ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูจะมีเห็นไหมคะจะมีพวก coloring book พวก line journal เป็น planner เกี่ยวกับผู้หญิงที่ชอบหมาแผ่นนี้ค่ะ Golden Retriever ทีนี้คุณออกแบบปกเสร็จเรียบร้อยละ ก็ไปดูข้างในนี้เป็น composition notebook ก็ไปดูข้างในกันก็เป็นลายเส้นธรรมดาค่ะ composition notebook ก็จะเป็นลายเส้นธรรมดาก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็คุณสามารถได้ใช้เส้น interior เนื้อในได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะก็เมื่อคุณออกแบบสมมติว่าคุณออกแบบลายลายเนี่ยลายนี้เป็น Golden Retrievers เนี่ยเสร็จแล้วคุณก็เอาออกอสินค้าที่ออกแบบเนี่ยลายเดียวกันเนี่ยไปอัปโหลด ก็คืออัปโหลดสินค้าลายเดียวอะค่ะแบบเดียวแต่ว่าสามารถขายสินค้าได้เห็นไหมคะมีประมาณ ร้อย กว่าชนิด ร้อย กว่าแบบที่เขียนว่า new ก็แสดงว่าเพิ่งมีสินค้านี้บริการให้ลูกค้าได้ซื้อหา แล้วก็จะเป็น pets ก็มีให้เห็นไหมคะนี้มีอ่าเป็น stationery and office นี้สามารถจะขายเป็น hardcover journals แล้วก็ spiral notebooks ทีนี้ Amazon ขาย hardcover ได้แล้วนะคะ ก็แนะนำให้คุณขาย hardcover ด้วย ทีนี้ถ้าคุณทำอันนี้ขอเสริมนิดนึงกรณีที่คุณอยู่ประเทศที่สามารถที่เปิดร้าน Etsy ได้ ตอนนี้คนไทยไม่สามารถเปิดร้าน Etsy ได้แล้ว คุณก็สามารถที่จะ Google ว่าว่าคุณไม่ได้อยู่เมืองไทย ว่าประเทศที่คุณอยู่สามารถเปิดร้านได้ไหม ก็ทำข้างในคนอาจจะใช้ Interior เนี่ยอัปโหลดบอกอัปโหลดสมุดโน้ตใช่ไหมใช้ Interior ใช้เนื้อในเนี่ย แล้วก็ใช้เนื้อในที่ออกแบบเนี่ยไปขายที่ที่ Etsy นะขายเรื่องของ printable แล้วก็ digital planner ด้วยด้วย ก็ขอเสริมตรงนี้นิดนึงค่ะคุณต้องการที่จะมองหาช่องทางในการทำเงินให้ให้ให้มากขึ้นก็ประมาณนี้ นี้กลับมาที่ Redbubble ก็อย่างที่บอก ก็อันนี้ตัวอย่างก็คืออย่าง Golden Retriever ใช่ไหมเราออกแบบตัวเป็นเป็นลายนี้มาละลายนี้แล้วก็อัปโหลดนั้นอัปโหลดลายนั้นที่เว็บไซต์ Redbubble ด้วย Redbubble ด้วยก็ไม่เสียค่าสมัครขายไม่เสียค่าฝากขายค่ะ ก็มีสินค้าให้เลือกเยอะนะคะ มีร้อยกว่าชนิด คุณสามารถที่จะขายแบบอัปโหลดดีไซน์เดียวก็ขายทุกสินค้าทุกชนิด หรือว่าคุณจะขายแค่เสื้อยืดแล้วก็แล้วก็ phone case ของตัวเองที่ขายได้ก็เป็น iPhone cases นะคะที่ขายดี ในกรณีที่คุณต้องการที่จะขายสินค้าร้อยกว่าชนิด คุณก็จะต้องใช้เวลาในการปรับ ปรับขนาดนะคะ เพราะว่าบางสินค้าบางชนิด ก็ขนาดก็ก็ไม่เท่ากันใช่ไหมอย่างอย่างรู้สึกว่าจะเป็นปลอก ผ้าคลุมเตียงแล้วก็ปลอก duvet cover ปลอกผ้านวมใช่ปลอกผ้านวม ก็ส่วนใหญ่ที่จะขายได้ก็สติกเกอร์สินค้าว่าอันนี้สติกเกอร์เขาก็ลายเดียวแล้วก็จะทำให้แบบซ้ำกันเป็น เป็นเป็นอ่า เป็นอะไรเป็นบินหลาย ๆ ตัวแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะแบบนี้หรือว่าจะอันนี้เขาเพิ่ม อันนี้คนขายคนเดียวกันเห็นไหมคะลายเดียวกันนี้เขาเพิ่มแบบเป็นดอกไม้เลย แบบนี้ได้หรือว่าจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าคำตลกตลกอะไรประมาณนี้ได้ไหมหรือว่าเป็น face mask แบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็นี้เป็นเว็บไซต์ Redbubble หากว่าคุณสนใจยังไงก็จะทิ้งลิงก์มาให้ทั้งที่ Amazon แล้วก็ Redbubble ทีนี้ ตอนนี้เดือนกันยาอยู่นะกลางเดือนกันยาก็คุณก็มีเวลาที่จะทำก็แนะนำค่ะว่าคุณอาจจะแบบโอ้ศึกษาธุรกิจออนไลน์มาพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำเลยก็วันนี้เป็นโอกาสดีก็ให้เริ่มทำเลย เพราะว่า ถ้าว่าคุณต้องการที่จะทำยอดขายเยอะช่วงคริสต์มาสไหมก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะช่วย เริ่มจะจ่าย จะซื้อสินค้าปลายเดือนตุลาประมาณพฤศจิกาประมาณนี้ค่ะ ก็แนะนำให้ทำทั้งสองแบบเลยก็คืออัปโหลดดีไซน์ขายพวก paperback พวกปกอ่อนแล้วก็ปกแข็งที่เว็บไซต์ Amazon ค่ะ แล้วก็ ทำดีไซน์เดียวกันไปอัปโหลดที่เว็บไซต์ Redbubble ด้วยก็ได้ ทีนี้ ทีนี้มี อ่า อ๋ออันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะที่จะไปหาว่าคุณสนใจที่จะลงเรียนคอร์ส ตอนนี้มันก็มีวันนี้เพิ่งโพสต์วันนี้ก็รับแค่อีกแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ถามว่าคุณสนใจพอที่จะมีงบส่วนที่จะเรียนแบบตัวต่อตัวทางซูม ก็เป็นโปรแกรม สิบสอง เดือนนะคะ ซึ่งซึ่งจะหัวข้อนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียน เป็นหลักแต่ว่า สิบสอง เดือนก็แนะนำให้เรียนแค่ สอง หัวข้อเท่านั้น เพราะว่าใช้เวลาแต่ละธุรกิจรายละเอียดไม่เหมือนกัน ก็ต้องการคนที่หากว่าคุณคิดว่าเป็นคนที่แบบจริงจังทำอะไรเป็นคนที่แบบสู้ไม่ถอย มีความสนใจที่จะทำเงิน full time จากธุรกิจออนไลน์ให้ได้ห้าหกหลักต่อเดือน ก็เนี่ยค่ะก็จะมีบริการ coaching หนึ่งต่อหนึ่งราคา ก็จะสูงกว่าคอร์สออนไลน์เพราะว่าสองแบบเรียนตัวต่อตัวเพราะว่าแต่ละคนนี่จะมีความสนใจความต้องการไม่เหมือนกันใช่ไหมก็ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็รับแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรียนจากคนที่ทำยอดขายแปดหลักจากธุรกิจออนไลน์ได้แล้วจริงก็ แบบอีกแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะว่าคุณสนใจยังไงก็ช่วยติดต่อเข้ามาทาง Facebook Messenger แล้วก็อาจจะแบบ ต้องการพูดคุยกับเมย์ก็ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีก็จะสอบถามว่าให้คุณต้องการให้เมย์ช่วยตรงไหน เป็น coaching หนึ่งต่อหนึ่งเหมาะกับคุณไหมหรือว่าแบบคอร์สที่จะเหมาะกว่า ทีนี้เมย์ก็มีโปรโมชั่น พิเศษสำหรับคอร์สโน้ตเงินล้าน แล้วก็คอร์ส พี โอ ดี อะค่ะ หากคุณสมัครเรียนคอร์สโน้ตเงินล้านก็คลิกตรงนี้ก็จะได้รับส่วนลดคอร์ส พี โอ ดี ก็ ก็เลื่อนไปด้านล่างเห็นไหมคะ ที่บอกว่า yes สมัครเรียนคอร์สนี้ด้วยก็นี่ค่ะ จาก สามหกเก้าเก้า ลดเหลือ สามศูนย์เก้าเก้า ประหยัดไปถึง หกร้อย บาทเลยทีเดียว เราจะทิ้งลิงก์ไว้ในใน description ก็เขียนไว้ละเอียดนะคะว่าสอนหัวข้อไหนบ้าง รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงบอกว่าสอนละเอียดมาก สอนละเอียดมากๆเลยอะค่ะ คอร์สนี้ ก็เดินไปด้านล่างนะคะ เป็นคอร์ส curriculum ก็จะมีที่บอกว่า preview เนี่ยก็คลิกดูได้ฟรีนะคะ ที่ preview บอกว่า เป็นแบบสอนละเอียดมาก มีทั้งหมด สิบเอ็ด โมดูลแล้วก็มีโบนัส มีอัปเดตอะไรด้วยค่ะ แล้วก็มีแพ็คด้านในแจกฟรีด้วย ก็มีกลุ่มสำหรับนักเรียนโดยเฉพาะ แล้วก็มีตัวอย่างนักเรียนที่ประสบความสำเร็จ แล้ว แล้วก็ ถามว่าคุณสนใจก็อ่านหัวข้อที่สอนนะคะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่าง บอกว่าเยอะมากนะคะ ละเอียด ละเอียดมาก แล้วก็คอร์ส พี โอ ดี Print on Demand เนี่ย ก็จะสอนก็คือถามว่าคุณอย่างที่บอกคุณมีดีไซน์จากการใช้เพื่อทำปกธุรกิจไม่สอนเอ่อ low content publishing ธุรกิจ ขายสมุดโน้ต planner ได้ละ คุณก็ไปอัปโหลดที่เว็บไซต์ Redroom ได้ด้วย หรือว่ากรณีที่คุณสนใจเฉพาะคอร์ส พี โอ ดี ไม่ต้องการออกแบบเองก็สามารถที่จะใช้รูปจาก Public Domain ขายสินค้า Print on Demand ได้ เพราะว่า มีลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องเพื่อการค้าสามารถใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายก็มีหากว่าสนใจก็เข้าไปอ่านรายละเอียดได้ค่ะ ถ้าเหมือนกันหากว่าคุณสนใจที่จะเรียนก็มี สาม คลิปดูฟรีนะคะ เรียนฟรีที่คลิกแล้วก็คลิก preview แล้วก็เรียน อันนี้ก็ราคาถ้าว่าโรงเรียนทั้งสองคอร์สก็อันนี้ได้รับส่วนลดหกร้อยบาทจาก สามพันเก้าสิบเก้า เหลือ สามพันเก้าสิบเก้า ก็มีประมาณนี้ถ้าว่าคุณสนใจ คุณสนใจ ทำธุรกิจออนไลน์ตอนนี้เป็นโอกาสดีอะเพราะว่าเหลือเวลาตอนนี้ยังเตรียม เตรียมเตรียม อะไรเตรียมพร้อมที่จะเริ่มธุรกิจนี้ก็ลงมือทำได้แล้วนะเพราะเหลือกลางเดือนกันยาเป็นเวลาดีทีนี้หากว่าคุณพอจะมีงบอย่างที่บอกคุณอาจจะแบบสนใจเรียนแบบตัวต่อตัวมันก็มีเปิดบริการแล้วก็อย่างที่บอกรับแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าสนใจที่จะเรียนเน้น Passive Income อย่างตัวเองนี่จะแบบชอบ Passive Income มากๆ ถ้าคุณต้องการที่จะเรียน Passive Passive Income ธุรกิจออนไลน์ที่ทำเงิน Passive Income ทั้งหมด สี่ ธุรกิจด้วยกันก็จะมี Bundle มีคอร์สหนุนเงินล้าน คอร์ส Affiliate Marketing โปรโมทสินค้าของคนอื่นเพื่อรับค่าคอมมิชชั่น Facebook YouTube ทำเงินจาก YouTube แล้วก็คอร์ส พี โอ ดี ก็ ประหยัดจากประหยัดมาถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ มีทั้งหมด สี่ คอร์สด้วยกัน หากสนใจจะเรียนทุกคอร์สก็จะเป็น Mega Bundle Deal อันนี้ ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจแล้วก็งบของคุณนะคะ อันนี้ประหยัดมากถึงประมาณ หมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวก็เกือบเกือบทุกรายการนะคะ ก็ไม่รวมตามอันนี้ ก็หากว่าคุณสนใจยังไงก็จะทิ้งรายละเอียดให้ทั้งธุรกิจ Amazon ก็จะมีคอร์สฟรีด้วย ก็จะทิ้งลิงก์มาให้มีคอร์สฟรีสำหรับธุรกิจนี้ แต่ว่าคอร์สฟรีไม่มี support หลังเรียน แล้วก็ไม่ได้สอนรายละเอียดละเอียดเหมือนคอร์สหนูเงินล้านที่แบบพื้นฐานแบบแน่นมานะคะพอเรียนคอร์สนั้นเสร็จแล้ว บอกว่ารู้เลยว่าจะทำไงก็เป็นการลงทุนระยะยาวค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกลงทุนเอ่อลงไม่ใช่ลงทุนไม่ต้องลงทุนนะคะ ธุรกิจที่สอนลงแรงครั้งเดียวก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ตลอดปีเป็น Passive Income ทำเงินได้ตลอด ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดวันต่ออาทิตย์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ Redbubble เป็นเว็บไซต์ POD ที่ทำสินค้าร้อยกว่าชนิดอย่างที่บอกใหญ่ที่สุดในโลกอะเกิดว่าคุณสนใจยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ก็ ธุรกิจออนไลน์ทำเงินได้จริงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้คุณเนี่ยมีอิสระทางด้านการเงินและเวลา แต่ว่าคุณจะต้องลงมือทำนะคะ ไม่ทำก็ไม่ได้เงิน แต่ว่าธุรกิจออนไลน์ข้อดีก็คือ เริ่มแรกตอนเริ่มธุรกิจเท่านั้นที่ใช้เวลาทำนานพอสมควร แต่ว่าหลังจากทำเงินได้แล้วทุกเดือนทุกเดือนคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องทำมากมายอะไรอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในการหน้าสำหรับวันนี้มีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ